สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 กับผมนายพีระเดช สุยกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวร่องมรสุมนะครับผ่านพ้นนะครับมาจากทาง ภาคเหนือนะครับผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาแล้วก็เข้าสู่ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางๆนะครับสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเฮาอยู่นะครับลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้มื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้อีกมื้อนึงนะครับ เช่นเดียวกันกับมื้อวานนะครับก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักมากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่สำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับมื้อนี้ก็ได้อีกมื้อนึงนะครับมื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับฝนก็จังสิค่อยลดลงไปนะครับเฮามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้จากช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็หลายนะครับแล้วก็เป็น เมฆที่เป็น เมฆฝนนะครับเป็นฝนตกลิ่นๆตกปล่อยๆตั้งแต่มื้อเช้านี้นะครับ ต่อเนื่องมาจากมื้อคืนตอนดึกนั่นแหละครับ ช่วงเช้านี้ก็เริ่มคลายตัวแล้วนะครับคาดว่าจะมาอีกนะครับตอนแลงๆค่ำๆอาจจะเป็นดึกต่อเช้านะครับบางพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นำนะครับ เอามาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งใช้ในการตรวจสอบฝนนะครับก็เห็นเป็นฝน มีกำลังเล็กน้อยนะครับอยู่บ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดขอนแก่นเองหรือว่าทางจังหวัดเลยแล้วก็ตอนล่างๆก็เป็นของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ยังคงเป็นฝน เล็กน้อยอยู่นะครับกำลังอ่อนนะครับส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของสกลนครนะครับก็เห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำภูนะครับทิศทางการเคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะครับก็ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับ ฝนหนักกับว่าท่านนี่มีเข้ามาในช่วงเช้านะครับอาจจะมีบ่ล่ะครับตอนแลงๆดึกๆนะครับอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาได้นะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นำนะครับส่วนหลายนะครับมื้อนี้เน้น ตอนบนด้านซีกตะวันตกของภาคนะครับเป็นส่วนหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นเลยหนองบัวลำภูหนองคายอุดรธานีแล้วก็มหาสารคามนะครับส่วนทาง จังหวัดทางบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ฝนก็สิลดลงแล้วนะครับอาจจะมีแน่เป็นฝน เล็กน้อยนะครับ ฝนตกหนักก็บ่มีแล้วนะครับสำหรับด้านตะวันออกของภาคนะครับเนื่องจากว่าฝนก็ได้ขยับมาทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราแล้วนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ฝนก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นหลายพื้นที่ก็เฮ็ดให้มีการน้ำท่วมขัง น้ำท่วมผลผลิตทางการเกษตรนะครับน้ำท่วมพื้นผิวจราจรน้ำท่วมถนนนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ เฝ้าระวังนะครับในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักฝนตกหนักมากเกิดขึ้นได้อยู่นะครับก็ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับบ่ว่าจะเป็นจากของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าจากของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่ได้เฝ้าระวังพื้นที่เจ้าของจะมี น้ำเข้ามาเพิ่มอีกบ่หรือว่าจะมีน้ำท่วมหลายกว่าเก่าบ่นะครับก็ ขอให้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามสภาพอากาศโดยตรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 043 468 224 นะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงแค่นี้นะครับกลับมาพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน